สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานสรุปผลการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญประจำสัปดาห์แรก เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ หนึ่ง มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา มอบหมายให้นางสาวโนรีชนะอุดม เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานพัฒนาสถานประกอบกิจการปลอดบุหรี่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมศรีสุนทรชั้นสอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้เข้าประชุมประกอบด้วย ผู้แทนผู้รับผิดชอบงานของโรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และสถานประกอบกิจการในจังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน สามสิบ คน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวอัญชลีพิมดา นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น สี่ อาคารศาลากลางจังหวัด โดยมีนายอนุชาอินทศร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายภัควัฒน์พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนางสาวปราณีชลารักษ์ แรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ สอง มีนาคม เวลา แปดนาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร บิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ณ ศาลาจตุรมุข หน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายไมตรีไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธี และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางตีนเป็ด ชั้นสอง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา โดยมีนายสลายุทธแก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ สาม มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน สอง แห่ง ดังนี้ หนึ่ง บริษัท อินเตอร์อิงค์ จำกัด ตั้งอยู่ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง สอง บริษัท ฮิตาชิ ออโตโมทีฟ ซิสเต็ม เอเชีย จำกัด ตั้งอยู่ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว โดยมีคณะทำงานประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ณ ห้องประชุมสำนักงานคลังจังหวัด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสรายุทธ แก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยนายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา และคณะเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าตรวจบูรณาการ เยี่ยมสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านแรงงาน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาสัมพันธ์ภารกิจของกระทรวงแรงงาน ณ บริษัท ทีราช ประเทศไทย จำกัด ซึ่งประกอบกิจการผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์ยานยนต์ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง วันที่ สี่ มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจประเมิน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน สอง แห่ง ดังนี้ หนึ่ง บริษัท เอ แอล เอ็ม ที ประเทศไทย จำกัด ตั้งอยู่ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง สอง บริษัท เจเทคโต ไทยแลนด์ จำกัด ตั้งอยู่ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง โดยคณะทำงานประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง วันที่ ห้า มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ดำเนินการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน สอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัทไทยนิปปอนสตีล เอนจิเนียริ่ง แอนด์คอนสตรัคชั่น คอร์ปอเรชั่น จำกัด ตั้งอยู่ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง สอง บริษัท จีเทคคุโตะ อีสเทิร์น จำกัด ตั้งอยู่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว โดยคณะทำงานประกอบด้วยผู้แทนฝ่ายภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง สำหรับผลการดำเนินการรับคำร้องครเจ็ดและผลการวินิจฉัยคำร้องระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับคำร้องครเจ็ดจำนวน ห้า คำร้อง ห้าสิบสาม คน จำนวนเงิน หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เลิกจ้างจำนวน สอง คำร้อง ห้าสิบ คน ค่าจ้างและอื่นๆ จำนวน สาม คำร้อง สาม คน ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันรวม เจ็ดสิบเจ็ด คำร้อง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน เป็นเงินรวม หกล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสิบสี่ บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ เลิกจ้างจำนวน สี่สิบ คำร้อง เก้าสิบเอ็ด คน ค่าจ้างและอื่นๆ จำนวน สามสิบเจ็ด คำร้อง ห้าสิบแปด คน ผลการวินิจฉัยคำร้องและเรื่องเสร็จ จำนวน สิบสี่ คำร้อง สิบแปด คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน รวม เจ็ดสิบห้า คำร้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ได้รับเงินรวม สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราว มาตรา เจ็ดสิบห้า ต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งหมด สิบ แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราว จำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน มียอดสะสมตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันมีจำนวนรวม ห้าสิบสาม แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน สำหรับสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน จำนวนข้อเรียกร้อง ยี่สิบเจ็ด แห่ง จำนวนข้อพิพาทแรงงาน ไม่มีข้อพิพาทแรงงาน ยุติแล้ว ยี่สิบ แห่ง ยังไม่ยุติ สาม แห่ง จำนวนข้อขัดแย้ง สอง แห่ง ยุติแล้ว สอง แห่ง ทั้งหมดเป็นการรายงานสรุปผลการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ